ดีลดำดินที่เชลซีเร่งปิดดีลสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามรายแอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยต้องบอกว่าเป็นดีลที่ดำดินมากๆนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็มีข่าวคราวว่าเชลซีนั้นก็ใกล้ที่จะปิดดีลครับกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูก็มีข่าวคราวว่าตรวจร่างกายกันไปแล้วนะครับหลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยตรวจร่างกายกันได้ยังไงครับซึ่งก็มีข่าวคราวหลุดออกมาครับจากบิลครับเป็นสื่อแรกครับเป็นสื่อจากเยอรมันนะครับก็บอกว่าเฮ้ยเชลซีเนี่ยทำการตรวจร่างกายกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีมแพทย์ของเชลซีเนี่ยมาอยู่ในระหว่างการตรวจร่างกายด้วยที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตที่ประเทศเยอรมนีครับตอนแรกก็เหมือนกับว่าลือครับแต่ไปมาครับแมตต์ลอเทียหนึ่งของเชลซีหรือว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ยืนยันนะครับจัดรายการเลยครับบอกว่าเขายืนยัน 100% นะครับว่าการตรวจร่างกายของเอ็นคุนคูกับเชลซีมีกันไปแล้ว 100% จากโรมาโน่เขาบอกว่า 100% เลยนะครับในการไปจัดพวกแบบ Caught Offside Here We Go Podcast อะไรของเขาประมาณนั้นแหละครับซึ่งแฟนๆเชลซีก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าทางฝั่งของเยอรมันก็มาแล้วทางอังกฤษเองก็มาโรมาโน่เองก็มาครับจนกระทั่งเดวิดออนสตีนครับที่1จาก The Athletic UK ครับต้องบอกว่าตลาดซัมเมอร์นั้นแม่นมากๆนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยก็ปิดดีลล่วงหน้าครับกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเป็นที่เรียบร้อยครับค่าตัวในราวๆ53 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับผมแล้วก็ทำการรีบชิงเซ็นสัญญาตัดหน้าทีมอื่นก่อนนะครับเพราะเอ็นคุนคูเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปถึงปี 2026 ครับแต่ว่าไลซิกเนี่ยก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆสัก 52-53 ล้านปอนด์ครับแต่จะใช้ได้ในซัมเมอร์ 2023 เชลซีก็กลัวครับว่าถ้ารอนานเกินไปหรือฟุตบอลโลกฟอร์มดีเนี่ยเชลซีน่าจะซื้อยากครับเพราะก็มีหลากหลายทีมอยากได้ครับแมนยูมาดริดบาเยิร์นบาซ่าปารีสโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดครับเชลซีตัดสินใจอยากจ่ายไปทันทีเลยนะฮะซึ่งก็มีข่าวคราวหลุดออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งออนสตีนเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอหมดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ 2022 นั่นแหละเมื่อกลางปีนะฮะเชลซีเนี่ยเร่งเดินคุยกับดีลของเอ็นคูทันทีนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยเพิ่งจะปล่อยติโมแวร์เนอร์ครับให้กับอาร์เบซิกกลับคืนไปเป็นการแบบปล่อยแบบขายขาดนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับทางฝั่งของไลซิกในการขอซื้อตัวเอ็นคุนคูมาร่วมทัพด้วยนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยก็ต้องการเอ็นคุนคูมาแล้วตั้งแต่ช่วงของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ปิดดีลไม่ได้นะครับซึ่งออนสตีนครับก็ยืนยันนะครับว่าตรวจร่างกายแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีในซัมเมอร์ 2023 นะครับแล้วก็จะปล่อยให้ไลซิกเนี่ยใช้งานไปก่อนจนจบฤดูกาลครับแล้วก็ค่าเหนื่อยของเอ็นคุนคูครับจากการเปิดเผยมาครับก่อนหน้านี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเดอะซันนะครับที่เปิดเผยค่าเหนื่อยมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ็นคุนคูเนี่ยรับค่าเหนื่อยที่ราว 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็เข้าใจได้ครับเพราะบอลลีกเยอรมันเองเนี่ยค่าเหนื่อยแบบไม่ได้เวอร์วังเหมือนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รับกันแบบ 2-3 แสน 4 แสนอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเอ็นคุนคูคนนี้ครับถูกหมายตาต้องใจไว้หลากหลายทีมครับแมนยูปารีสแล้วก็อีกหลากหลายทีมนะครับแล้วก็หลายคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องจ่ายแพงกว่าปกติครับเพราะว่า ก็มีค่าฉีกสัญญาที่บอกไปนะครับถ้ารอถึงซัมเมอร์ 2023 เนี่ยเดี๋ยวหลายทีมมาแย่งไงจ่ายค่าเอเย่นให้ค่าเหนื่อยเยอะๆเชลซีก็กลัวว่าโอ้จะเป็นรองเพราะว่าพลาดมาแล้วครับดิวกุนเดราฟินยาเดลิกพวกนี้โบลี่มีประสบการณ์มาแล้วเจ็บแล้วจำนั่นเองครับทำให้เชลซียอมจ่ายแพงกว่านิดนึงแล้วก็ไปเซ็นมันล่วงหน้ากันมาซะเลยนะครับก็ไม่รู้แหละจะเจ็บหรืออะไรมาไม่รู้แต่เชลซีก็ข่าวคราวว่าเซ็นกันไปแล้วนะครับผมคล้ายๆกับกรณีของนาบิเกต้าครับที่ลิเวอร์พูลนั้นไปจ่ายล่วงหน้ามาก่อนครับแล้วก็ให้อยู่กับไลป์ซิกไปหรือว่าคริสเตียนพูลิซิชนะครับที่ทางฝั่งของเชลซีนั้นไปเซ็นมาก่อนแล้วก็ปล่อยยืมตัวจบฤดูกาลครับถ้าเป็นแมนยูก็เหมือนกับวิลฟรีดซาฮานะครับอารมณ์ประมาณนั้นครับที่เซ็นมาจากพาเลสแล้วก็ปล่อยให้ซาฮาพาทีมเลื่อนชั้นหรือว่าจะเป็นฮูเลียนอัลวาเรสของซิตี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับปล่อยให้กับลิเวอร์พูลใช้งานไปก่อนแล้วพอจบฤดูกาลก็ย้ายมาที่แมนซิตี้อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเอ็นคุนคูนั้นจะย้ายมาจริงหรือเปล่าแต่ต้องบอกผลงานดีครับอายุเพียงแค่24 ปีเท่านั้นนะครับผมผลงานฤดูกาลล่าสุดเนี่ย12 นัด 8 ประตูแล้วก็1แอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วเกมบุนเดสลีกาเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ6 ประตูจาก 8 เกมครับล่าสุดเนี่ยยิงไป 2 ประตูแต่ก็พลาดไป 1 จุดโทษนะครับผมจากนี้มารอดูนะครับว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนั้นจะย้ายมาหรือเปล่าแต่ที่น่าสนใจคือเฟรมเฮเทนเบิร์กครับก็เป็นทีหนึ่งจากสกายเยอรมันเนี่ยก็บอกว่ายังไม่เซ็นสัญญาล่วงหน้าแต่มีการตรวจร่างกายแล้วจริงๆเดี๋ยวมารอดูครับว่าโรมาโน่เอยออนสตินเอยแมตต์เราเอยจะแม่นหรือเปล่าแต่ทางสกายสปอร์ตของอังกฤษนะครับก็ยืนยันว่าเอ็นคุนคูนั้นใกล้จะปิดดีลและก็เปิดตัวกับเชลซีไปแล้วนิซาคินเซล่าทีหนึ่งของเชลซีก็รายงานแล้วว่าใกล้ปิดดีลแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าเอ็นคุนคูจะย้ายไปที่เชลซีหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องผลงานนะครับต้องบอกว่าทั้งแอสซิสต์นะฮะในเกมบุนเดสลีกาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไปถึง 20 ประตูครับ 13 แอสซิสต์และก็เลี้ยงสำเร็จเนี่ยเป็นอันดับ 4 ของลีกนะครับแล้วก็สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยอันดับ 2 ของลีกแล้วก็มีโอกาสยิงเป็นอันดับ 2 ของลีกครับแอสซิสต์เป็นอันดับ 2 ของลีกแล้วก็ยิงเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นดาวซัลโวครับติดอันดับ 4 ของลีกแต่ก็ถือว่าโดยรวมแล้วผลงานยอดเยี่ยมครับแล้วก็คนนี้คือ MVP ของบุนเดสลีกา4 เดือนติดนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ 3 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็น 3 ครั้งติดครับกุมภามีนาและก็เมษานี่คือนักเตะยอดเยี่ยม MVP ของบุนเดสลีกาเยอรมันเอาชนะฮาแลนด์ชนะเลวันดอฟสกี้ได้เขาคนนี้คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูดาวเตะชาวฝรั่งเศสของอาร์เบไลป์ซิกนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ @UFAWisdom สมัครฟรี 100% ฝาก100รับ200คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่นฝากถอนไม่มีขั้นต่ำคืน 5% ยอดเสียทุกเดือนไม่มีเพดาน